สวัสดีครับ ผมมโนครับ ได้รับบทเป็น ไอ้นักรบภูพานนะ นักรบภูพาน ผมไม่ใช่นักแสดงนะคือเกิดมา ในชีวิตไม่เคยแสดงอะไรเลยนะก็อาจจะเป็น ก็ก็แก๊กทำของทำข่าวบ้างอะไรบ้างนะฮะ ก็จะลองดูฮะจะลองดูนักรบภูพานนะ มึงจำไว้นะ เวลาที่มึงมีอันตราย กูจะไม่ยอมให้มึงติดคุก กูจะไม่ปล่อยให้มึงต่อสู้คนเดียว กูจะพยายามช่วยมึง พยายาม พยายามช่วยมึง จนกว่ากูจะตาย กูให้สัญญา กูให้สัญญา อดทนไว้เพื่อน อดทนไว้ ยังไงกูต้องช่วยมึงให้ได้ รอเวลา รอเวลา มึงจำไว้ กูรักมึง เฮ้ยเพื่อน พวกมึงฟังกูนะ ฟังกู มึงด้วย ตั้งใจฟัง หลังจากที่พวกเรานะ ได้แหกคุกออกมา จากที่เราลำบาก โดนมันขังไว้นานเหลือเกิน พวกเราออกมา รอดตายมาแค่นี้นะเราต้องรวบรวมกัน รวบรวมพลังกัน สะสมอาวุธ ที่เรามีอยู่ มึงมีอะไรบ้าง รวบรวมมาให้หมดแล้ว นะ แล้วก็ ลองเอามาดิ เอามาเป็นกองกลางเรา มึงด้วย เอาเป็นกองกลางกันเราก็เราเราจะมาดัดแปลงดูดิว่าจะใช้อะไรได้บ้างนะ ว่าตอนนี้เราไม่มีอะไร ไม่มีอะไรจริงๆก็มีแต่แต่มึง กับกู มึง มึงด้วย มีอะไรก็ สะสมมาให้หมดนะ เอามาเป็นกองกลางกัน แล้วเราก็จะมาดัดแปลงมาแอพพลายกัน ว่าเราจะใช้ยังไงต่อสู้กับพวกมัน ว่าตอนนี้ กูได้ข่าวว่าไอ้พวก นักรบประจันบานนะ ที่มันมีมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็จะมาร่วมกับเรา มาร่วมกับพวก ภูพานของเราเนี่ย เพื่อจะมากอบกู้ศักดิ์ศรีของเรา มาต่อสู้กับไอ้พวกเหี้ยเนี่ยนะ ถึงมันจะมีอาวุธที่มันทันสมัยก็ตาม เราก็จะสู้กับมัน สู้ สู้ อย่างถึงที่สุด รวบรวมมานะเว้ย มีอะไรรวบรวมมาให้หมดนะ มึงด้วย อืม เรารอดมานี่แม่งก็สุดยอดแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยว เราค่อยมาปรึกษาหารือกัน ว่าเราจะทำยังไง กับอาวุธของเราที่มีอยู่ นะ ลองดูแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้เนี่ย มันไม่มีอะไรที่จะเสียแล้ว ไม่มีอะไรจริงๆ มีแต่ใจอย่างเดียว ใจพวกมึง กับกู แล้วมึงด้วย มึงด้วย นะ เรารอดมาแค่นี้กูว่าว่าแม่งสุดยอดแล้วนะ รวบรวมมา ตอนนี้ มันอยู่ที่ใจพวกเราละ ทุกๆคนเนี่ย อยู่ที่ใจจริงๆ ถึงมันจะทันสมัย มันจะมีอาวุธที่ ล้ำหน้ากว่าเรา มากมายมหาศาลเท่าไหร่ก็ตาม แต่เรามีแค่นี้ เราก็จะสู้ โดยอุดมการณ์ของเรา นะ หวังว่ามึงคงรู้นะ ว่าจุดมุ่งหมายของเรา อุดมการณ์ของเรา มันเป็นยังไง เราลำบากมากแล้ว ลำบากเหลือเกินที่เรารอดตายมาทุกวันเนี่ย กูว่าแม่งก็ สุดยอดแล้วนะ ยังไงก็แล้วแต่ เราจะไม่ยอม เราจะไม่ยอมพวกมัน ไม่ยอมจริง โอเค ตามนี้นะ มีอะไรแล้วก็ รายงานกันเป็นระยะระยะก็แล้วกันนะ มึงด้วย รายงานมานะ รวบรวมมา ทุกคนด้วย เรามี มีแค่นี้ มีแค่นี้จริงๆ โอเคนะเว้ย โอเค มีอะไรก็ส่งข่าวมาแล้วกัน เดี๋ยวกูจันบายนะ ดูดิว่าจะทำอะไรได้บ้างกับอาวุธของพวกเรามีแค่นี้ นะ โอเค ตามนี้นะ มีอะไรมาว่าอีกทีนึงแล้วกัน โอเค